รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนอยากรวยอยากรวยก็ต้องทำกิน บนพื้นแผ่นดินแผ่นดินนี้ประเทศไทย จาก10เป็นร้อยสู่อาชีพชื่อเสียงดังไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอเพียงแค่ใจต้องการรวยเราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไป ไปดูคนพารวยจะบุกน้ำลุยไฟ เราก็จะพาไป ไปดูคนพารวยรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเอกพารวยกับพืชเศรษฐกิจนะครับ อินทผลัมนะครับ แล้วก็มาแนะนำต่อเนื่องกันเรื่องของโครงการออมเงินนะครับ 6 ปีกับการปลูกอินทผลัมนะครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่มินบุรีกับฟาร์ม
ฟารุกฟาร์มครับ
ฟาลุกฟาร์มนะครับ ก็มีเรียกว่าเป็นกูรูเลย 7-8 ปีแล้วนะครับ เรื่องของการปลูกอินทผลัมและการดูแลเทคนิคต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาขอคำแนะนำจากพี่
ครับ
การเพาะเมล็ดอย่างเงี้ยที่เราเห็นอยู่ก็คือต้นกล้า
ครับผม
นะครับ เหมาะที่สุดที่เราจะเลือกต้นกล้าที่มันมีอายุเท่าไหร่ในการลง
คือตรงเนี้ยฮะมันแล้วแต่ว่าเราเนี่ย มีทุนแค่ไหน
ครับ
คือสมมติถ้าเรามีทุนที่ไม่มากมากเนี่ยเราก็อาจจะเล่นต้น6 เดือน
ปัจจัยคือทุนก่อนเลย
ปัจจัยคือทุนสำคัญเราต้องคือก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าเรามีเงินมีสตังค์เท่าไหร่
ครับ ครับ
ในการลงทุน
ครับ
ก็คือ ลงทุนจะต้องการต้นที่อายุน้อย
ครับ
ไปเลี้ยงต่อ มีความรู้เรื่องการเกษตรบ้างก็เอาไปเลี้ยงต่อ
ครับ เอาไปเลี้ยงต่อ6เดือน
หรือต้องการซื้อไปเพื่อลงดินเลยก็ซื้อต้นปีกว่าไป
ครับราคาแตกต่างกันไหมคร่าวๆ
แตกต่างกันครับผมถ้าเป็นต้น6
ครับ
เดือนเนี่ยราคาอยู่แค่100 บาท
เรื่องของต้นเนี่ยต้น6เดือน6เดือนหมายถึงว่าราคาอยู่ประมาณ100 บาท
ครับผม
แล้วถ้าเอาไปลงดินเลยมันจะเป็นยังไงครับไม่ดี
คือไม่มันจะอย่างนี้ครับต้นที่อายุน้อยเนี่ยคือบางทีเรื่องแดดที่เขาเจอเนี่ยบางทีมันเจอได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยเหมือนต้นอายุปีกว่า
ครับ ครับ
ก็คือเหมือนใบเลี้ยงอะฮะใบเลี้ยงเวลาเราเลี้ยงเป็นใบเลี้ยงเนี่ยสมมติถ้าเขาเจอแดดที่มันจัดเกินไปเนี่ยมันก็ไม่รอด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตามแต่นะครับผมมันก็ต้องมี
เราก็ต้อง
มันต้องมีการปลูกในที่ที่มีแสงแดดผ่านรำไรหน่อย
อ๋อไม่ต้องแรงมาก
ไม่ต้องแรงมากแต่ต้องมีแดดผ่านนะฮะ
ครับ ต้องมีแดดผ่าน
ก็ พูดง่ายๆคือปลูกตาม ใต้ร่มของต้นที่เป็นต้นไม้ใหญ่ก็ได้
ครับ ครับ
หรือจะปลูกในที่โล่งแล้วมีสแลมกั้นก็ได้
อ๋อ
ก็แล้วแต่เรา
ก็เอาไปเลี้ยงอนุบาลไว้ก่อนให้ได้สัก1
เอาไปเลี้ยงต่ออนุบาลไว้ก่อน
ปี
สักปีขึ้นไป
ครับ
เริ่มออกใบแท้ปุ๊บถึงจะเริ่มลงดินได้
ถึงจะเริ่มลงได้
ครับผม
แล้วต้นเราไอ้ที่1 ปีก่อนที่เราจะเอาไปเรียกว่าเอาไปลงเนี่ยครับ มันต้องรดน้ำไหม
คือต้องบอกก่อนว่าถึงในตอนเพาะชำเนี่ยสำคัญมากน้ำ
อ่า
ผมให้วันละ2 รอบ
ทุกวัน
ทุกวันวันละ2 รอบเป็นระบบอัตโนมัติตั้งไว้เลยเพราะว่า
อ๋อตั้งไว้เลย
ถ้าให้คนลดเนี่ยบางทีคนมันลืมฮะ
ครับ
คนลืมปุ๊บต้นเรามันก็ไม่ได้น้ำ
เราต้องตั้งระบบอัตโนมัติไว้
ระบบอัตโนมัติลงทุนไม่เท่าไหร่ timer ตัวไม่กี่บาท
ครับ
ครับผมคือ
อ๋อ
เอาเกษตรกรยุคเก่าและยุคใหม่มาผสมผสานแล้วใช้ไปด้วยกัน
อ่า ครับ
เพราะว่าผมก็เป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งแต่ไม่เคยทิ้งสิ่งที่เป็นรุ่นเก่าๆ
อืม ครับ
ก็หมายความว่าอะไรที่เขาว่าดีเราทดลองใช้หมดแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ก็ควรจะต้องได้น้ำ
อ๋อก็
ส่วนต้นที่คิดว่าจะเอาไปปลูกแล้วปลอด
ถ้าปลูกเลยต้องอายุประมาณเท่าไหร่
ปีหนึ่งปีขึ้นไป
1 ปี
อย่างของผมคือปีกับอีก6 เดือน
อันนี้ก็คือต้น1 ปีของเรา
ต้น1 ปีคือ
ครับ
ขนาดเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าอายุเพราะว่าจริงๆแล้วขนาดที่เขาปลูกแล้วใหญ่ๆกันเนี่ยปลูกลงดิน
ครับ
ของผมไม่เคยลงดินเพราะฉะนั้นผมจะไม่มีการตัดต่อ
อืม ครับ
รากผมอยู่เท่าไหนก็เท่านั้น
อืม
คือเมื่อไหร่ที่มีการปลูกลงดินเนี่ยใช่ครับต้นมันพุ่ง
ครับ
ต้นมันโตสูงเลยแหละแต่มันจะมีการขุดออกมา
ครับ อ่า
ขุดตัวรากออกมาแล้วมาชำไว้ประมาณสัก
ครับ
2-3 อาทิตย์
ครับ
ถามว่าดีไหมก็ดีครับได้ต้นใหญ่
ครับ
แต่เรื่องความแข็งแรงก็ต้องไปลองดูกัน
อ๋อก็มีให้เลือกแล้วมากกว่าอายุมากกว่านี้จะมีต้นเท่าไหร่ครับ
คือ อายุมากกว่านี้จริงๆเราไม่ได้ขายเป็น official คือเรามีทดลองปลูกไว้ในตะกร้าใหญ่ๆ2 ปีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็มีคนอยากได้เป็นไม้ประดับก็มีเพราะว่ามันคือ
ครับ ครับ
คนเนี่ยหันเหความสนใจจากการปลูกต้นปาล์มที่ไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย
ครับ ครับ
คือปาล์มเขาก็กินไม่ได้บริโภคไม่ได้
อ่าใช่ครับ
เขาหันมาปลูกอินทผลัม
อืม
เขาก็มาซื้อต้นผมไปผมขายอย่างหนึ่งตะกร้าหนึ่งก็ขาย
ครับ
5,000
อ๋อ หนึ่งตะกร้าเนี่ย 5,000
หนึ่งตะกร้า 5,000
ครับอ๋อ
คือคิดว่าที่ขายราคานี้เพราะว่าหนึ่งผมดูแลเขาอย่างดี
อืม
คือผมไม่ได้ปลูกเป็น
เราใช้เวลาด้วย
ใช้เวลาดูแลเขาไหนจะเรื่องของคนงานที่ดูแลเขาอีกและไหนจะเรื่องของปุ๋ยที่เราให้เขาอีก
ครับ ครับ อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องของราคาต้นทุนที่มันสูงแต่มันเป็นเรื่อง ของการดูแลใจใส่ของเรา
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวขนาดเท่านั้นเนี่ยเราไม่ได้ต้องการขายเราต้องการทำเหมือน experiment ดูว่า ต้นที่มันจะออกลูกในตะกร้าทำได้ไหม
ครับ
คือเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าปลูกเนื้อเยื่อสิครับปลูกเพาะเมล็ดปลูกแยกเพศไม่ได้
อ่า ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยราคาเพาะเมล็ดกับราคาเนื้อเยื่อต่างกัน5 เท่าก็เท่ากับว่าคุณซื้อ1เนื้อเยื่อ1ต้น
ครับ ครับ
ได้ต้นที่เป็นเพาะเมล็ด5ต้น
ครับ
อายุมากกว่าด้วย
ครับ
ก็คือหมายความว่าต้นที่เป็นเพาะเนื้อเยื่อเนี่ยจะประมาณ3ใบ
อืม
อายุประมาณ6 เดือน
ครับ
ก็ สำหรับเราเนี่ยถ้าเราจะต้องไปซื้อเนื้อเยื่อ1ต้นเนี่ย
ครับ
ในความคิดของผมนะซื้อได้ถ้าเรามีทุนสูง
ครับ
กับเราซื้อตัวนี้5ต้นคุณลองตัดสินใจดู
ครับ
แล้วปลูกไว้ในตะกร้า
อ่า
1ใน5ต้นยังไงก็ต้องมีตัวเมีย2ใน3
เราต้องปลูกในตะกร้าใช้เวลาเท่าไหร่เราถึงจะรู้เพศ
3 ปีขึ้นไปครับผม
3 ปีแล้ว
ในตะกร้าปลูกได้ยัน5 ปีครับผม
5 ปีแล้วมันไม่แกนเหรอครับหมายถึง
ครับผม ก็คือระยะเวลาการเจริญเติบโตช้ากว่าจริงครับผมแต่เวลาที่คุณเสียมันคุ้ม
ครับ อืม
กับคุณลงดินไปเลยอ่ะ แล้วคุณขุดขึ้นมา ผมว่ามันเสียเวลาเปล่า
มันเสียเวลาเปล่านี่คือเทคนิค
ครับ เทคนิคของผมก็คือ
การปลูก
ไม่ได้ว่าปิดบังอะไร เพราะว่าใครเขาก็คิดได้ครับผมแค่เราแค่คิดว่าอยากแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาว่าซื้อต้นกล้ามาเยอะแล้วกลัวว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่กล้าลงดินนู่นนี่นั่น
ครับ อ่า
อาจจะจัดการ manage ตัวสวนไม่ได้ด้วย
ครับ
ก็ปลูกลงตะกร้าซะ
ปลูกลงตะกร้าซะ
ดูแลง่ายจัดกลุ่มได้ง่าย
อืม
ตั้งสปริงเกิลไม่ต้องเดินระบบน้ำให้มันราคาสูง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเดินระบบน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ต้นที่ขุดลง ปลูกลงหลุมแล้วเนี่ย ถ้าขุดขึ้นมามันคือต้นทุน
อืม
เราต้องทำการเกษตรแบบฉลาด
ครับ
คือ ทำไว้ก่อน ใช่ลงทุนซื้อต้นเยอะก็จริง แต่มันคุ้มค่า
ครับ มันคุ้มกว่า
ต้นที่เป็นตัวผู้ถ้ามันได้เป็นตัวผู้จริงๆก็ขายเป็นไม้ประดับไปครับผมต้น 2,000 3,000เขาไปซื้ออยู่แล้วครับผมขายง่าย
ครับ อ๋อครับมันก็มีทางออกของมัน
และเชื่อผมว่าอีกหน่อยมันต้องมีธุรกิจเรื่องการขายผงเกสรตัวผู้
อ๋อครับ
ทุกวันนี้ผมในเพจผมเนี่ย มีคนกดไลค์เป็นหมื่นคน
ครับ
มีถามถึงเกสรตัวผู้ทุกวันผมไม่มีขายเขา
ครับ
เพราะผมเองผมก็ไม่พอ
อา ครับ
60%เป็นตัวผู้
อืม
40%เป็นตัวเมีย
ครับ
ผมก็ยังไม่พอเลย
อืมใช่
เชื่อผมว่าอีกหน่อยมันมีประโยชน์แน่นอน
มันก็คือ พูดง่ายๆว่าการลงทุนเนี่ยขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยว่า จะเห็นว่าราคาอินทผลัมต้นกล้าเนี่ยมันมีหลากหลายราคามาก
ครับผม
นะครับแล้วก็มีหลากหลายพันธุ์ด้วยที่จะปลูกนะครับแล้วก็ดูแล้วก็พิจารณาเอาเองเนาะ
ใช่ ใช่ ครับ
ว่าจะเหมาะพื้นที่อยากจะปลูกแบบไหน
ครับ
นะครับแต่ที่ฟาร์มอันนี้ปลูกที่ได้ผลดีที่สุดก็คือบาฮี
บาฮี
นะครับแล้วก็ต้นมีตั้งหลายราคาเลยก็โทรมาสอบถามกันได้
ครับ
นะครับเดี๋ยวโอกาสด้านหน้าจะมามีแนะนำเรื่องของ ที่เรานำเข้ามาจำหน่ายที่เป็นผลแห้งแล้ว
ครับ ครับผมครับ
นะครับและจะพาไปชมภาพกันว่าผลแห้งทานแล้วแต่ละพันธุ์สายพันธุ์มันมีรสชาติหรือมีเอกลักษณ์อะไรเด่นๆนะครับแล้วพบกันครับกับรายการเป็นเอกพารวยครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
อินคาออยล์ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น มีคุณค่าทางโภชนาการโอเมก้า 3 6 9 วิตามินเอและอี บำรุงสมอง ฟื้นฟูร่างกาย ผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์ โดย เป็นเอกพารวย